และก็หลังจากมีกระแสข่าวนะครับว่าจะมีการเปลี่ยนตัวผบ.ตร.วันนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลเอกวิเชียร พจน์โพสีก็บอกว่าพร้อมจะน้อมรับนะครับถ้าหากว่าจะต้องถูกปลดออกจากตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพราะว่าขึ้นอยู่กับผู้บังคับบัญชาที่จะพิจารณาโดยที่ตนเองนั้นไม่มีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องใดๆครับ พลตำรวจเอกวิเชียร พจน์โพสีผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้กล่าวถึงกระแสข่าวที่รัฐบาลชุดใหม่นั้นอาจจะปลดออกจากตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับโดยที่จะให้ไปดำรงตำแหน่งอื่นเช่นอาจจะเป็นเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดโดยที่ยืนยันว่าในฐานะผู้ใต้บังคับบัญชานั้นไม่มีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องหรือว่าต่อรองตำแหน่งใดๆจากผู้บังคับบัญชาเพราะว่าเป็นเรื่องที่ผู้บังคับบัญชาจะต้องพิจารณานะครับโดยในฐานะเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาก็ยินดีที่จะสนองนโยบายในขณะเดียวกันก็ยอมรับนะครับว่าไม่ได้อยู่ในฐานะที่จะเข้าไปร้องขอหรือว่าต่อรองตำแหน่งใดๆเพราะว่าเรื่องตำแหน่งนั้นเป็นดุลยพินิจของผู้บังคับบัญชาที่จะพิจารณาครับ